โลกสวยคงเป็นได้แค่คำเสียดสี ถ้าเรายังไม่หันมาใส่ใจเรื่องความยั่งยืนตั้งแต่วินาทีนี้ สำหรับบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ความยั่งยืนคือหัวใจในการทำงานที่ทุกคนในองค์กรยึดถือปฏิบัติร่วมกัน ภายใต้แนวคิด Clean World Clean Gloves โดยเราได้ยึดถือแนวทางให้สอดคล้องกับหลัก UN SDGs และหลัก UN Global Compact
วันนี้น้องศรีตรังขอพาไปชม 6 สถานีแนวคิดสู่ความยั่งยืนฉบับศรีตรังโกลฟส์ พร้อมแล้วออกเดินทางกันได้เลย สถานีแรกของเรา การสรรหาวัตถุดิบอย่างยั่งยืน เพราะความยั่งยืนต้องเริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำ วัตถุดิบที่เราใช้ต้องถูกต้อง เป็นธรรม ตรวจสอบได้ โดยเราซื้อน้ำยาง 100% ผ่านแอปพลิเคชันศรีตรัง Friends ศรีตรัง เพื่อนชาวสวน ซึ่งพัฒนาโดยกลุ่มบริษัทศรีตรัง ที่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้ ตั้งแต่สวนยาง เกษตรกรรายย่อย ผู้ขายไปจนถึงโรงงาน ช่วยควบคุมการซื้อขายยางได้อย่างมีมาตรฐาน ตรงไปตรงมา มีจริยธรรม ถูกกฎหมาย ในราคาที่เป็นธรรม และยังมีฟังก์ชันช่วยอำนวยความสะดวก ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเกษตรกรตลอดห่วงโซ่อุปทาน สถานีที่ 2 ระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพ เราตั้งโรงงานใกล้แหล่งวัตถุดิบ นอกจากจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในการขนส่งได้แล้ว ยังส่งน้ำยางได้สะดวก รวมไปถึงยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่ชาวสวนยาง ในการผลิตวัตถุดิบที่มีคุณภาพอีกด้วย แถมยังช่วยสร้างเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างยั่งยืนด้วยนะ สถานีที่ 3 ระบบการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การผลิตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คือสิ่งที่เราเน้นเป็นพิเศษ เราเลือกใช้พลังงานสะอาด 100% ในการผลิต และมุ่งเน้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ภายในโรงงาน จนก้าวเป็นผู้นำที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วยผลิตภัณฑ์น้อยที่สุดในอุตสาหกรรมถุงมือยาง และยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สู่การเป็น Net Zero Gloves Company นอกจากนี้เรายังบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ จัดการมลพิษและขยะอย่างมีมาตรฐาน ส่งเสริมการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ตามหลัก BCG เสริมสร้างชุมชนที่ยั่งยืน สู่เป้าหมายในการจัดการมลพิษและขยะอย่างยั่งยืน เป็น Zero Waste Company ให้ได้ สถานีที่ 4 การดูแลรับผิดชอบต่อพนักงานและสังคม เราให้ความสำคัญกับคนเสมอ โดยเฉพาะคนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้า ตั้งแต่การดูแลและพัฒนาพนักงาน การเคารพสิทธิมนุษยชนในการดำเนินธุรกิจ และการมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนและสังคม ทำให้เราเป็นบริษัทถุงมือยางแห่งแรกที่ผ่านมาตรฐาน International Labour Organization ILO ครบทั้ง 11 ข้อ เป็นบริษัทถุงมือยางแห่งเดียวที่ได้รับเกรด A ทุกหัวข้อของการดูแลพนักงาน จาก Amfori BSCI และยังผ่านการรับรองมาตรฐานแรงงาน SEDEX SMETA ใน 4 เสาหลักอีกด้วย สถานีที่ 5 ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่เป็นมิตร เรามุ่งมั่นในการใช้วัตถุดิบหมุนเวียนจากธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบหมุนเวียน และย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ อีกทั้งยังส่งเสริม Green Supply Chain ที่ทำให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำลง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มาถึงสถานีสุดท้าย การเพิ่มประสิทธิภาพความสะอาดของผลิตภัณฑ์ เรายังคงพัฒนาถุงมือคุณภาพสูงที่สะอาด ดีต่อผู้ใช้และโลกมากขึ้น ด้วยการลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ลดการใช้สารเคมี ลดการใช้พลังงาน ลดขยะ เพิ่มประสิทธิภาพถุงมือจากยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ ให้ตอบโจทย์การใช้งานให้หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องคนใช้ และปกป้องโลกอย่างแท้จริง
จากการดำเนินธุรกิจภายใต้หลัก ESG และการเดินทางครบทั้ง 6 สถานีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ทำให้เราได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในเส้นทางแห่งความยั่งยืนจำนวนมาก ทุกสิ่งที่เราตั้งใจทำก็เพื่อปกป้องทุกสัมผัสด้วยความห่วงใย และคงไม่ยากเกินไปที่เราจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าโลกสวยด้วยถุงมือเรา บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน Clean World Clean Glove.